สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เออ อากาศแบบหนาวเลย
คนบ้าเห็ดอยู่กับแอดไนก่อนนะคะแอดจะไปเอาหน่อไม้มาแกงกินตอนเที่ยงก่อน
มาเดี๋ยวเราจะมาทดลองทาสี นะครับสีขาว มันจะพอหรือเปล่าประตูนี่กระป๋อง เล็กต้องผสมทินเนอร์มั้ง
ไม่ต้องผสมหรอกป้ามันขิว มีมีของมาส่งสั่งอะไรหรือเปล่า
อืม
สั่งอะไรอะ
สั่งไอ้ที่หนีบขากล้อง
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปรับพัสดุก่อนทุกท่าน
แต่โอนสต็อกของเราด้วยนะเราจะไปเอาหน่อไม้
เมื่อกี้ก็ เมื่อกี้ก็รับของพัสดุส่งมานะท่านเป็น ขากล้อง ไม่ใช่ขากล้องเลยที่หนีบกล้อง มันหักอันเดิมมันหักก็เลยสั่งมาใหม่ ร้อยกว่าบาทสามตัวนะไม่ใช่ตัวเดียว สร้อยทองเส้นนี้ เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของมันผู้สาว หอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว รู้ข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถาน อายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาเขา จบตอนน้องเข้าพาขวัญ อายคืนน้ำตา เข้ามาเป็นแขกช่วยงาน เหมือนฝนจะตกนะ มันต้องผสมทินเนอร์แน่ๆเลยมันดูหนืดๆเหนียวๆยังไงไม่รู้ ผมว่าใช่อ่ะ ต้องผสมทินเนอร์อ่ะดูแล้ว มันเหนียวนะท่าน มาต่อทุกท่าน งานทาสี เออจะเสร็จไหมเนาะวันนี้ นี่เป็นสีน้ำมันนะท่านเคลือบนะ มันบอกว่าทาได้ทุกพื้นผิวหัวซ่าน ลองดูดิ จริงหรือเปล่า ทาแล้วประตูมันจะบวมไหม นี่แหละคือ ข้อสงสัย ลองทาดูหนึ่งประตูก่อน ถ้าทาแล้วประตูมันหายบวมก็โอเค น่าสน น่าทาทั้งหมดทั้งบ้าน ใช่หรือเปล่าเนี่ยดูยิ่งทาเหมือนจะยิ่งไม่ค่อยสวย ไม่สวยไม่เป็นไรขอให้มันไม่บวมอ่ะนะ เพราะว่าแปรงทาสีที่ผมเอามาทาเนี่ยมันเป็นสีอื่นมาก่อน มันก็เลยดูไม่ขาวล้วนนะ มันดูมองๆยังไงไม่รู้ ต้องซื้อแปรงมาเฉพาะสีขาวเลย มันจะได้ขาว นี่แปรงมันเป็นสีอื่นมาก่อนนะนี่ มันก็เลย มีสีเทาสีอะไรมาปนๆ ขาวหรือเปล่าวะเนี่ย มันออกมองๆนะท่านสีขาวเนี่ย หาอะไรมาดันประตูไว้ก่อน
โอ้ ฝนตกพอดี
ฝนตกก็ไปบ่
เอาหน่อไม้มาแกง นี่ อย่าอายยังไม่มาเลย
หาอะไรมารองประตูให้มันให้มันทั่วก่อน มาโอเคครับทุกท่านประมาณนี้ เออประตูมันก็เป็นสีขาวเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าทาสีขาว สวัสดีครับ